ฟอร์ด เออ รั่วตรงนี้ใหญ่หลายโต๊ะโต๊ะเลยครับ โอ้ดีแล้วเห็นก่อน อันนี้รั่วครับ เออ ไอ้คันนั้นรั่วตรงนี้รั่วท่อตรงนี้ ไอ้นั้นรั่วท่อน้ำตรงนั้นน่ะตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยท่อน้ำนั้นน่ะ เราโดนหรือเปล่าวะตอนทำพวงมาลัยเนี่ยท่อน้ำตรงเนี้ย มีท่อหนึ่งอะ รั่วนิดเดียวเองนะแม่งงูเครื่องนอกเลย โคตรแค้นเลยเราดูแต่ข้างนี้ ไม่ได้ดูไอ้ท่อน้ำฝั่งนู้น ดูแต่ฝั่งนี้ไง
อันนี้ก็สาหัสนะ
ฮะ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดา
ไม่รู้
เดี๋ยว
มันเครื่อง เติมมาห้าลิตรพอไง เติม สี่จุดห้า นะรุ่นนี้เติมห้าก็พอละ โอ้
เดี๋ยว
เอาไอ้ครีมล็อกโซ่มาจับ ครีมล็อกโซ่อยู่ไหนไม่รู้เดินหามา จับไม่อยู่หรอก ถอดคีปั๊มไม่ออก เอาโซเน็กไปด้วยเด้อโซเน็กเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ <coughs> วันนี้วันอะไรอะวันนี้วันอังคาร แล้ววันวันพุธเหรอวันนี้วันนี้วันพุธ พุธครับ ปั๊มน้ำรั่วครับ โอ้ขับโหดจริงเลยของรถ ถอดมา เนี่ยมาถูกเวลาเลยนะถูกวันถูกเวลาพอดีเลย จริงจะไล่ออกก็ไม่ได้ลูกค้า แต่ลูกค้าอื่นเราทำเป็นไม่เห็นไม่รู้ได้อยู่ลูกค้าไล่ออกก็ไม่ได้
ชักเข้าป่ายางไม่ออกเลย โอ้ยอม
ได้ฟรีไหมกี่
เลยไม่ได้กัน
อ่ะ
ไปไหน
เดี๋ยวกินไว้ปะยางเดี๋ยวไอ้ด้วยดิ่งใหญ่กินใหญ่ตัวเนี้ยปะยางมากินใหญ่จุ๋ม
ไปกันเลยนะ
ว่าดูนู่นเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปแล้วมั้ง
ติดเลย
ฮะไม่เข้าหรอ
ไม่มันเข้าได้แต่มันไม่จับกุญแจไม่ได้
ไม่จับไม่ได้ไม่ไม่แต่จับได้ตัวหนึ่งอยู่ ลองลองใส่ดูใหม่ดิ ไม่งั้นไปเอาไอ้ครีมนั่นไหนครีมอะไรครีมครีมที่เราถอดกรองอ่ะนั้นพอได้
ทีมล็อกน่าจะชัวร์กว่า
ถ้าปากกว้างถอดกรองกันได้อยู่
ไม่ได้
ผมเคยถอดยังไงวะได้ ถอดไม่ได้
แอนเนี่ยเริ่มอ่ะ
บาท โอ้มือส่งไม้ก็ได้จ้ะ ไม่เอามัดเบอร์โทรข่าวมาดิ มีโกงทุกทุกที่แล้วไปนั่งหาสาเหตุหาทำไมเออ ก็เด้งดาเวียนี่เหรอแล้วเดินรู้สาเหตุตัวเอง เคยไอ้เนยเหรอ เออข้าวมาเลยเล่นมือเลยโอ้ย นอ ได้อ่ะมึงสีมาแผ่นใดเยอะแยะ มีมีความจำเป็นเอ้ยเดี๋ยวสร้างสร้างสับเปลี่ยน ไม่ดิ เออสร้างสิบห้าชั้นก็ได้เออ
เนี่ยเวียพูดตามเนี่ย
เออได้แผ่นใดละลายมึงจะสร้างตรงไหนก็ได้วันสร้าง มีเหตุผลอะไรไปสร้างสามสิบชั้นไร้สาระ
คนงานโอ้อะไรเจ้าหน้าที่สามสิบคนอะไรไม่คนละ
เนาะ เอาปลายมันอ่ะมันจะพอดีเลย ได้ไหม ทำไม่ได้ก็ไปเอาคิมล็อก ล็อกโค้งกันอ่ะ ปลายเข้าไหม นี่เอาไอ้นี่แหละปลายมันครับลองขาดได้หมดเลย ผมถอดยังไงวะงวดที่แล้วผมเคยถอดเดี๋ยวผมลืม ได้ไหม
จับดูเลย
ฮะ
ทาง
ลองบีบดูดิพอดีไหมไม่ถึงหรอ
ตื้อกว่านี่ถึง
ไม่ถึงเอาผ้ารองอะผ้าเสียบ เอาผ้าเอากระดาษอะไรก็ได้แล้วแต่ไม่งั้นไปเอา
เจเบอร์เจเบอร์เท่าไหร่สามสอง
ไม่รู้หรอกเอาคิมล็อก เขาจะมีปกติเขาจะมีไปเจโค้งเขาถอดอยู่ถอดไม่ออก ช่างถอดอันนี้ออกแล้วก็เอาเอาโซ่จับไอ้นี่น่ะจับถอดสายพานออกเอาโซ่จับสายพานนะ
เงาด้วย
ครับ ไม่ได้หรอก
โอ้เบอร์สามสอง
ได้ไหม
ได้
เอา
เก็บได้ใช่ไหม
เอาสายพานออกก่อนนะแล้วเอาโซ่จับสายพานแค่นั้นก็อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยเอาโซ่จับไอ้นั่นน่ะจับร่องสายพานน่ะร่อง
เดี๋ยวนะ
เจต้องดีๆนะตัวใหม่ๆหน่อย โอเคได้แล้วเออแค่นั้นได้อยู่
งานได้
ถอดตัวหนึ่งให้มันได้ก่อนแล้วค่อยทะเลาะกันใหม่ ห้ามพูดว่าทำไมไม่ทำเองห้ามพูดคำนี้นะมีเรื่อง ไอ้เหี้ยยันแม่งรื้อเครื่องกูจนเละหมดแล้วบอกให้ทำเองไอ้กวนตีน ไอ้แต่กูทำเองอ่ะกูไม่ต้องลากมาเลยเขาให้ลูกน้องสังขะลากไปก็ดีแล้ววันนั้นอ่ะเออ โทรไปนั้นเขาอยู่ไหนวะวันนั้น วันนั้นเขาไปอะไรไปกรุงเทพเออ และยันก็มาพอดีมาเหมือนท่านมาอย่างนี้แหละเออ
อืม
ปกติมันไม่เคยมานะโทรศัพท์ไม่รับด้วย ผมจะไปลากรถเช้านี้ใช่ไหม
เนี่ย
ท่านก็มาพอดีไงเออ เราตอนแรกว่าจะพาช่างนู้นข้างข้างบ้านไปลาก หรือไม่ให้เจ้าของรถจับมาให้เราไม่ไปก็ไม่ได้เกรงใจแกก็เลยเออ ไอ้ยันมาพอดีแล้วเอาแป๊บไปผิดอีกนะเอาแป๊บไปสั้นแป๊บเขาลากไม่ได้โอ้ ต้องยืมแป๊บไปของอูที่ปราสาทมา แล้วต้องเอาแป๊บไปส่งเขาคืนอีกโอ้กูละเศร้าชีวิต ไอ้แป๊บเราก็มีเนาะจะใส่รถไปก็ไม่ใส่
กระดาษผมเตรียมพร้อมแล้วผม
มาแป๊บผมมีอยู่ปกติลากอ่ะ เขาจะเอารถยกไงรถยกรถยกอ่ะสี่พันเนาะ มึงลากจะด่วนไปไหนใช่ไหมล่ะเออสองสามชั่วโมงก็ได้ลากมาเรื่อย ขันกรองเนี่ยตึงหน่อยไก่ขันตึงแล้วบ่ เออ วัดดูน้ำมันเครื่องด้วย ไม่ถอดตัวไหนง่ายกว่าอ่ะถอดออกไปเลยเออแล้วเอาให้ควงงัดแบบที่ท่านทำงวดที่แล้วก็ได้ตัว
สองตัวน็อตเบอร์สี่
ครับได้ตัวหนึ่งไหม
เหลือตัวเดียว
เออถอดถอดออกไปเลยตัวนั้นแหละปัดไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ดู ถอยลงไปตรงศาลเจ้าจอดนั่นแหละ ต้องล็อกถอยศาลเจ้าก็ได้ปิดฝาไป น่าจะเอาโซนิกมาฉีดหน่อย เบี้ย เบอร์อะไรเบอร์สามสองบอก
ที่มันล็อกน่าจะจับได้
เอาควงแบนมาจับก็ได้นั่นได้แล้วแหละควงแบนจับไอ้ที่เราถอดแล้วได้อยู่น่าจะได้
แต่เล็บใจจำไม่ได้
เจ๊บอ เจแหวนครับ โอเคครับ ถอดยากหน่อยฮะสายพานหน้าเครื่องอ่ะ เออตั้งบาทยานะผมมีกล้องอยู่ ยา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  จับไหม โอ้ไม่ขยับหรอกเสียใจเลยเอาโซนิกไม่ฉีดก่อนทิ้งไว้ ที่ท่านถอดสายพานมาเอาล็อกโซ่จับหน้าง่ายๆถอดสายพานมาเลยเออ
อันนี้ก็จับได้
ไหนโซนิกกินอ่ะฉีดไป
เดี๋ยวที่หัวน็อตเลย
ไม่ใช่เอากระป๋องหมดมาอีกนะเออไม่มีอยู่พอแล้วถอดสายพานออกไป เออ ไม่ได้ตกลงค่าแรงด้วยครับไม่รู้เจ้าของรถจะมีปัญหาหรอ มีตังค์ไหมนะ เอ้ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวไปเอาปั๊มน้ำตัวนั้นมาใส่ให้ มีปั๊มน้ำมือสองอยู่เดี๋ยวไปเอามาให้
อะไร
ไป ถอดนี้ด้วยเนี่ยเบอร์อะไรวะ ในสิบเจ็ดกับยี่สิบสองอ่ะ
สิบเจ็ด
โยมเจมันน้องมุ้ยเนยน้องเจียงเดี๋ยวเนี่ย ពីពូមកណាធម្មតានៅតែឯង
โอเค
បាទនៅតែឯងហាំមកទៅដើដប់ថ្ងៃហើយ
เกลียวโม่เกลียวเกลียวเลย
បាទมันถือการเราลูกค้าลูกค้าโวยวายจนนี้เฮ้ยมันถือโอย
เกลียวมาเกลียวมา
ถึงบ้านนี่นี่เจียเดอเจียเดอเราเลยสเลอมาเลย
ประมาณ
สันใจไม่น้อมมาใจหง อันนี้ฟืนหมู ได้แล้วครับไม่มีสาระหรอก เดี๋ยวค่อยนี่ทีนึงครับ